เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ฟออิมอ กันอีกแล้วนะครับวันนี้ก็จะมาสอนในเรื่องของการอัพดาวโปเกมอนนะครับหรือว่า monster ของเรานั่นเองเนี่ยอย่างเช่นนะครับสมมุติเลยนะว่าผมเนี่ยชอบใช้ตัวนี้นะครับวิ่งไปวิ่งมาม้าจักรกลอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับแล้ว status ของเจ้าตัวเนี้ยเนี่ย status มันก็จะประมาณนี้นะครับความสามารถก็จะประมาณเนี้ยเนี่ยเห็นไหมรถมีรถน้ำหนึ่งนะครับเลเวลหนึ่งแล้วก็มีขุดไม้เลเวลสองนะครับซึ่งการอัพดาวเนี่ยมันจะสามารถช่วยเพิ่มในส่วนของตรงนี้ได้นะครับนี่เดี๋ยวผมเอาให้ดูครับปึ๊บ เนี่ยมิล่าเลื่อนขั้นนับการอัพดาวคืออันไหนคือโต๊ะอันนี้ฮะผมลืมบอกไปขออภัยด้วยนะครับนี่อุปกรณ์ฝึกฝนมิร่านะครับเนี่ยเราสามารถเอาตัวซ้ำกันเนี่ยเอามาใส่ได้นะครับดูนะอย่างสมมติตัวนี้เนี่ย เอช พี อยู่ที่ห้าร้อยยี่สิบเจ็ดนะครับแล้วก็โจมตีอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าส่วนป้องกันเนี่ยอยู่ที่ห้าสิบสี่แล้วก็มีอ่าหว่านเมล็ดพืชนะครับเลเวลหนึ่งครับเลเวลหนึ่งแล้วก็ขนของเลเวลหนึ่งนะครับซึ่งถ้าเราเอาตัวจำนวนซ้ำกันเนี่ยสี่ตัวใส่เข้าไปนะครับปึ๊บปึ๊บสามอ่ะสี่ปึ๊บเห็นอะไรไหมครับเห็นไหม เอช พี เนี่ยหนึ่งดาวนะครับมันจะเพิ่มจากห้าร้อยยี่สิบหกเป็นห้าร้อยห้าสิบสองโจมตีเนี่ยก็เพิ่มป้องกันก็เพิ่มนะครับแล้วก็ในส่วนของนะครับหว่านเมล็ดนะครับแล้วก็ craft แล้วก็ขนของเนี่ยก็เพิ่มตามขึ้นไปด้วยนะฮะเห็นไหมง่ายๆเลยนะครับอ่ะผมลองเพิ่มดาวให้ดูตัวหนึ่งละกันปึ๊บเพิ่มเป็นเลเวลสองนะครับเปี้ยงเรียบร้อยครับอ่ะแล้วเราเข้ามาดูกันนะครับตัวที่เราอัพไปเมื่อกี้นี้นะครับว่าความสามารถเพิ่มอะไรบ้างนะครับเนี่ยครับดาวมันก็จะเพิ่มขึ้นมาหนึ่งดาวนะครับเลือด เอช พี ป้องกันนู่นนี่นั่นต่างๆก็เพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับแล้วก็การพุ่งเร็วเนี่ยเป็นเลเวลสองนะครับส่วนไอ้ที่บวกหนึ่งบวกหนึ่งเมื่อกี้เนี่ยอันนี้ผมยังไม่แน่ใจนะต้องขออภัยด้วยนะแต่คิดว่ามันน่าจะส่งเสริมทางใดก็ทางหนึ่งนะครับอาจจะไวขึ้นมานิดหนึ่งนะฮะอ่าส่วนเรื่องของการอัพดาวเนี่ยหลักการง่ายๆครับไม่ต้องมีอะไรเลยนะครับก็คือแค่เราจับตัวซ้ำกันมาเยอะๆนะครับอย่างบางคนเนี่ยที่มันจะมีตัวหนึ่งเนี่ยจับได้ซ้ำกันสูงสุดสิบตัวแล้วหลังจากนั้นเนี่ยถ้ามากกว่านั้น อี เอ็กซ์ พี จะไม่ขึ้นใช่ไหมครับเนี่ยเราสามารถเอามาย่อยได้ครับแทนที่เราจะเอาไปทิ้งนะครับเอามาย่อยๆๆรวมๆกันนะครับทำให้มันโหดขึ้นทำให้มัน status ทำให้มันดาวเพิ่มขึ้นนะครับเนี่ยก็ถือว่าทำให้โปเกมอนหรือ monster เราโหดขึ้นด้วยนะครับแค่เราจับมาเยอะๆแต่บางทีนะครับพอเราจับมาเยอะๆอย่างนั้นอ่ะเราไม่สามารถจับทุกตัวได้ไงหรืออย่างบางตัวที่มันโหดๆอย่างเงี้ยที่มันจับยากๆหรือเป็นพวกบอสนะครับบางคนไม่สามารถจับได้เยอะๆแบบต้องสิบตัวยี่สิบตัวบางทีมันเหนื่อยเกินไปนะเพราะฉะนั้นมันมีอีกหนึ่งวิธีนะครับเทคนิคนี้ก็คือใช้ในเรื่องของการฟักไข่นั่นเองนะครับนี่และการฟักไข่หลายๆคนก็จะงงว่าพี่แต่ฟักไข่มันใช้เวลานานนะแล้วเราจะทำยังไงนะครับแล้วไข่เนี่ยบางทีเราไปหามานะครับแทบจะหาไม่ได้เลยนะครับซึ่งผมขอบอกตรงนี้นะครับว่าการฟักไข่เนี่ยเราใช้วิธีในการผสมพันธุ์เอานะครับมันจะได้ตัวซ้ำกี่ตัวเราสามารถเลือกได้เลยนะสี่ ห้า หก เจ็ด แปดตัวนะครับเป็นตัวซ้ำเหมือนกันหมดอย่างได้เลยนะครับซึ่งหลักๆวิธีเนี่ยก็คือให้เราทำเค้กขึ้นมาก่อนนะครับนี่ผมทำทิ้งไว้แล้วนะครับปึ๊บนี่ได้เค้กมาสี่ สิบสาม ชิ้นนะครับเนี่ยหลักการง่ายๆก็คือเราเข้ามาที่ผสมพันธุ์ครับปึ๊บแล้วเราก็เลือกตัวใดตัวหนึ่งอย่างสมมุติเนี่ยอ่ะสมมุติผมเอาตัวนี้เข้าคู่ตัวนี้นะครับปึ๊บสมมุติผมอยากได้นักจันทรคาตมากๆเนี่ยอ่ะผมผสมให้ได้เป็นตัวนี้นะครับเนี่ยครับมันจะมีบอกนะครับเลขตรงนี้เนี่ยคือจำนวนไข่ที่จะออกส่วนจำนวนตรงนี้นะคือเค้กนะครับซ้ายมืออย่างสองเค้กสองชิ้นเนี่ยจะได้ไข่หนึ่งใบถ้าเกิดอยากได้ไข่สองใบเนี่ยต้องใช้เค้กห้าชิ้นอยากได้ไข่สามใบต้องใช้เค้กเก้าชิ้นนะครับเนี่ยยันสูงสุดของเราอ่ะมีอยู่เท่าไหร่อ่ะปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่ะสมมติผมมีอยู่สี่สิบสามชิ้นนะครับเค้กเราจะได้ไข่แปดใบนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเป็นเก้าใบเนี่ยมันจะเพิ่มเป็นสี่สิบสี่แล้วนะครับยิ่งจำนวนไข่เพิ่มมากเท่าไหร่เค้กที่จะใช้ก็ยิ่งมากขึ้นเท่านั้นนะครับประมาณนี้โดยบางคนเนี่ยไม่รู้นะครับอันนี้เป็นเทคนิคที่หลายๆคนไม่ค่อยรู้นะครับบางคนก็กดกดกดเลือกเลือกไปไม่รู้คืออะไรนะครับแต่ก็จะเห็นนะบางทีเฮ้ยทำไมมันมีโผล่มาสองใบมันมีโผล่มาสามใบมันไม่ใช่ไข่แฝดนะครับมันคือจำนวนที่เราเลือกไว้ตั้งแต่แรกนะครับนี่ซึ่งผมเนี่ยทำการทดลองไว้ให้แล้วนะครับนี่อ่ะว้าไปอีกที่หนึ่งครับนี่ผมทำจุดฟาร์มจุดผสมไว้อีกที่หนึ่งนะครับเพื่อที่เราเนี่ยจะได้ใส่โปเกมอนผสมเลย monster ผสมได้หลายๆตัวนะครับเนี่ยอะอย่างสมมุติผมทำตรงนี้อีกเซตหนึ่งนะปึ๊บนี่ผมใส่ในนี้เข้ามาอีกเซตหนึ่งนะครับเท่ากับว่าเราจะผสมได้ทีเดียวสองพวกเลยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราสร้างที่ฟาร์มไข่ที่เดียวเนี่ยบางทีมันได้ช้าแล้วบางทีมันได้ทีละตัวนะครับแล้วก็แนะนำให้สร้างที่ฟักไข่ไว้เยอะๆนะเนี่ยอย่างสมมติอ่ะผมเอาตัวนี้เนี่ยอ่ะอย่างสมมติผมเอามังกรไฟฟ้านะครับผมอยากได้สักสี่ใบห้าใบเลยละกันเนี่ยปึ๊บเรียบร้อยครับแต่ว่ามันก็จะต้องใช้เวลานะครับเนี่ยเราก็ใส่ทิ้งไว้เลยนะเห็นไหมมันก็จะมีนะครับเห็นไหมศูนย์ทับห้านะครับแล้วเดี๋ยวพอผ่านไปสักพักเนี่ยจนมันผสมเสร็จนะครับเดี๋ยวเรามาเก็บปุ๊บมันจะมีห้าใบเลยนะครับแล้วก็เราก็กลับไปที่บ้านครับนี่เราก็สามารถทำอีกฟาร์มหนึ่งได้นะผสมไว้สองเซตได้เลยนะครับนี่บ้านนี้เนี่ยเราก็สามารถผสมได้อีกหนึ่งเซตนะครับเห็นไหม วิธีง่ายๆเลยนะครับโดยที่เราไม่ต้องมานั่งไล่หาจับเลยนะครับหลังๆผมก็ใช้วิธีนี้นะเพราะว่าเริ่มขี้เกียจไปนั่งไล่จับแล้วนะครับเหนื่อย <laughs> อ่าผมอยากรู้ว่ากัปตันสายฟ้าเป็นยังไงนะครับอันนี้เอาสักสามใบพอนะอ่าแล้วก็กดผสมเลยปุ๊บเนี่ยแล้วเราก็จะได้ไข่แฝดมาแบบเยอะเลยนะครับตามจำนวนที่เราลงไว้นะครับเนี่ยแล้วก็อีกอีกอันหนึ่งก็คือให้เราทำที่ครับไข่นะครับหรือว่าที่ฟักไข่เนี่ยไว้เยอะๆนะแต่ผมก็คิดว่าผมจะทำไว้สักหลายๆอันเลยนะหกเจ็ดอันได้ก็ทำไปเลยทำให้มันตันได้ก็ทำไปเลยนะครับใครที่สามารถทำได้นะครับเราก็เท่ากับว่าวันหนึ่งเนี่ยเราก็จะได้ประมาณวันละสิบตัวเลยนะครับเจ็ด แปด เก้า สิบตัวเนี่ยโอ้โหเยอะนะครับเห็นไหมเราก็ได้โปเกมอน monster มาโดยที่เราไม่ต้องจับแล้วนะเข้ามาฟักเข้ามาฟักทิ้งไว้ไม่มีเวลาก็ได้ตัวนะครับนี่ผมทำนกซับฟอนทิ้งไว้ด้วยนะครับนี่แล้วอันนี้ก็ฟักอีกไข่ใบหนึ่งนะดูโอ้โหอันนี้ตัวใหญ่หน่อยอ๋ออันนี้มันไซส์ธรรมดาโอเคอสูรเกาะหนามนะฮะอ่ะผมก็ฟักต่อเลยครับปึ๊บใส่เข้าไปพรุ่งนี้มารอรับชมฮะเนี่ยแค่นี้เองนะครับง่ายๆเลยนะเราก็ดูอุณหภูมิด้วยนะว่าไข่ใบไหนต้องการความร้อนไข่ใบไหนต้องการความเย็นนะฮะอันนี้มันร้อนจัดนะครับบวกห้าสิบอ่ะแล้วก็ใส่ไปแค่นี้เลยนะครับนี่ง่ายๆจบไม่มีอะไรเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ ง่ายๆเลยเนี่ยแล้วพอเราได้ตัวซ้ำมาเดี๋ยวผมอัพให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับพอเราได้ตัวซ้ำมาเยอะๆใช่ไหมครับหรือเราอาจจะไปจับดวงดีมาได้ก็แล้วแต่อ่ะอย่างตัวหมูไฟเนี่ยผมใส่เลยละกันปึ๊บอ่ะหนึ่งสองสามสี่นะครับนี่เห็นไหมมันก็จะทำการบวกนะครับเนี่ยมันก็จะมีบวกหนึ่งค่าไฟด้วยนะอันนี้ป้องกันก็เป็นเจ็ดสิบเอ็ดนะครับแล้วก็นอกนั้นก็เป็นพวก status ทั่วไปกดบวกเลยครับปึ๊บนี่เห็นไหมค่าพลังป้องกันก็เพิ่มขึ้นนะส่วนค่าไฟเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปหาคำตอบมาเพิ่มให้นะครับว่ามันคืออะไรกันแน่นะเซตต่อไปเนี่ยเราต้องใช้ถึงสิบหกตัวเลยนะครับในการบวกสองดาวนะทุกคนเนี่ยครับว่าเป็นการช่วยบวก status พวกอะไรด้วยเน้นหลักๆนะครับไอ้พวกตัวพวกนี้เนี่ยจะไว้ใช้สำหรับพวกโปเกมอนประจำกายของเรานะครับที่ไว้เป็นพวกตัวโปรดพวกอะไรอย่างเงี้ยที่ว่าข้างกายเวลาไปตีนู่นตีนี่เราต้องใช้ความอึดต้องใช้พลังป้องกันต้องใช้โจมตีเยอะๆใช่ไหมครับหรือว่าพวกตัวสายฟาร์มตัวหลักๆของเรานะครับก็สามารถเอามาอัพเอามาอะไรได้เพราะมันเสริมคุณสมบัติทั่วไปด้วยนะทักษะคู่หูอะไรพวกนี้นะครับนี่ก็ประมาณนี้ละกันสำหรับ อี พี นี้นะครับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ